เด
เฮ้
้
สวัสดีครับพบกับเบรกที่สอง
อืมสวัสดีด้วยครับ
<laughs> สวัสดีอีกทีแล้วกัน
เฮ้ยผมเห็นมันเงียบๆเห็นมันเงียบๆก็เลยแบบเออเราก็มีเสียงขึ้นมานิดนึง
สวัสดีอีกครั้งนะครับเออ เออดูคึกคืนนะอย่างนี้ใช้ได้เดี๋ยวผมจะจำเอาไปใช้
ดูคึกคืนไหมดูคึกคืนไหม เออ
ก็มันเป็นเรื่องของทำผิดเขาต้องโดนลงโทษ
นะครับ
คือผมทายผิดไปสองผมก็ต้องโดนลงโทษด้วยการถูกแปะพลาสเตอร์
ผมขอคอมเมนต์เรื่องการลงโทษของพี่ๆทั้งสองนิดนึงได้ไหมฮะ
นั่นคือ
มันแบบ
ก็เอาแค่นี้ก่อน
มันกุ๊กกิ๊กมากเลยเป็นผู้ชายสองคนที่มาแบบแปะพลาสเตอร์กันแล้วเขียนเขียนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เอาแค่นี้ก่อน
เหรอครับ
เออเดี๋ยวอาทิตย์ถัดไปก็จะ create ขึ้นเรื่อยๆหรือให้แฟนรายการเนี่ยบอกมาว่าต้องการทำโทษด้วยอะไร
อืม
อืมมันมีที่โหดๆรายการของใครนะไอ้ไอ้สองีป่ะ
พี่ชาวพ่ชาวรู้จักพี่สองพาราดอกใช่ไหมผมเลยจะพูดถึง
อ่ารู้จักรู้จักรู้จัก อืม
คือวันนี้คุยกับพี่สองพาราดอกนะฮะ
อ่าครับ
คือคือคือก็เป็นคนที่ผมทองทองแล้วก็ใส่ชุดผู้หญิงไปเล่นคอนเสิร์ตตลอดเวลานะครับ
อ่านั่น
ก็ดูเขามีมีปกติดีนะฮะ
<laughs> ไม่ปกติแล้วกัน
เออเขาเขาเขาเคยทำรายการเกมแล้วก็เวลาทำโทษกัน
นั่นคือทำโทษยังไง
เช่น เอามาม่าดิบ คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะดิบวางไว้บนตัวที่
เออ เออ
ที่ถอดเสื้อ
แล้ว
แล้วให้เพื่อนคาราเต้ ไอ้ไอ้มันก็จะทิ่มแทงลงไป มันเพราะมันมันเป็นคมๆนิดนึงทิ่มแทงเสร็จปุ๊บเอาไอ้ผงอะผงเครื่องปรุงอะ
เออเออ
ราด
เออแล้ว
ก็แสบไงครับ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าสนใจออกแต่ผมมาเทปเดียวนะเออแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับการโดนทำโทษอะไรเงี้ย
<laughs> คือผมก็สนใจนะกำลังนึกกำลังนึกภาพตามอยู่
หรือไม่ก็ดูแบบเรื่องแจ็คแอสอะไรบ่อยๆอ่ะจะมีวิธีทำโทษที่ฮาๆนะพี่เชานะ
โอ้ย อ่ะเดี๋ยวอ่ะ
ถ้าถ้ากล้าถ้ากล้า
เดี๋ยวเขาแฟนรายการหรือท่านผู้ชมอะไรก็ส่งมาแล้วกัน <laughs> ว่าจะอยากให้ทำโทษยังไงกันส่งมาได้เลยครับส่งมาได้เลยครับ
อ่ะติดพลาสเตอร์ติดพลาสเตอร์
อ่ะติดพลาสเตอร์แล้วกันติดพลาสเตอร์อ่ะจัดการให้เสร็จเสร็จทำทำ
เหรอให้ผมติดเหรอโอ้ยพี่ผมโอเคติดตรงไหนอ่ะ
ทำซะให้เรียบร้อย ทำให้เรียบร้อยติดตรงหน้าผากนี่แหละติดติดตรงไหนก็ได้ครับผมติดตรงไหนก็ได้
เหรอขอโทษนะครับ อืม
ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
โห
แล้วก็เดี๋ยวสักพักนะครับก็จะมีคลิป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันยากนะเนี่ย
คลิปจากวราลิศครับคลิปจากวราลิศจริงๆแล้วเอาขึ้นได้เลยนะคลิปวราลิศจากสวิสจากเมืองนอกนะครับส่งมา
เหรอ อ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
น่าจะเมื่อเร็วๆนี้
ขอดูหน่อย ว่าไปถึงจริงหรือเปล่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมวรานิชมังคลานนท์นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่วันนี้ไม่สามารถไปร่วมจัดรายการสดกับชาวได้นะฮะเพราะว่า ติดภารกิจเป็นตัวแทนของประเทศว่างั้นเลยนะฮะมาร่วมงาน International Radio Festival สองพันสิบเอ็ด ที่ซูริกนะฮะประเทศสวิตเซอร์แลนด์ งานนี้เป็นงานที่เขารวมดีเจจากทั่วทุกมุมโลกเป็นดีเจที่จัดรายการวิทยุนะฮะมาจัดรายการด้วยกัน โดยจะแบ่งช่วงเวลาของแต่ละคนให้ไป งานจะมีหนึ่งสัปดาห์ฮะเวลาของแฟตของเราก็คืออ่า ตรงกับวันศุกร์ที่นี่สองทุ่มถึงห้าทุ่ม ถ้าเวลาบ้านเราก็ห้าทุ่มถึงตีสี่ก็ที่นี่เช้ากว่าบ้านเราห้าชั่วโมงนะฮะ ก็แฟตก็เป็นตัวแทนของประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเกียรติมากๆนะที่ได้รับเชิญมาในงานนี้ แต่ที่ส่งคลิปนี้มานี่ไม่ใช่เพื่อบอกว่าผมทำอะไรอยู่ที่นี่นะฮะแต่ส่งมาส่งมาเพราะว่าทีมงานเขาขอร้องแกบังคับมาฮะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาทำนายชาร์ตผิดหมดเลยทั้งสามคลื่นนะฮะก็ต้องลงตัวลงโทษกันหน่อย ลงโทษกันเราต้องแปะพลาสเตอร์ใช่ไหมฮะเพราะว่าหน้าแตกพยากรณ์ผิดก็เลยต้องแปะพลาสเตอร์กัน ผมก็ไปหาซื้อพลาสเตอร์มาเมื่อสักครู่นี้นะ ต้องขออภัยฮะ ไม่ไหวเขาไม่มีแบ่งขายด้วยนะพลาสเตอร์กล่องหนึ่งนี่เกือบห้าร้อยนะฮะก็เลยต้องขออภัยด้วยฮะมันจะเป็นบทลงโทษที่หนักมากฮะยอมไม่ได้ เอางี้แล้วกันครับเดี๋ยวกลับไปสัปดาห์หน้าจะให้คุณชาวลงโทษแบบคูณสองเลยให้ชดใช้ตามความผิดที่ทายผิดทั้งสามชาร์ตแล้วก็ถูกทำโทษช้าไปสองสัปดาห์ด้วยนะฮะแล้วแต่คุณชาวเลยว่าอยากทำโทษอะไรกับผมนะครับก็ยอมเต็มที่ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ย คือนอกจากไอ้สิ่งที่ถ่ายเนี่ยเป็นห้องนอนตัวเองก็ได้ไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่าเป็นสวิตเลย
ไปราชบุรีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าข้างนอกมีแกะนี่ราชบุรีเลยนะ แล้วแต่ว่ามีการจัดแสงนะเขาจะเขาจะมี lighting นิดนึงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออเออพยายามจัด
พยายามจัดนิดนึงนะฮะ
คือแทนที่จะไปหน้าโรงแรมที่มีความอะไรสักอย่างหรือว่า
เออ
โอ้ยไม่เขาหน้า
แล้ว ขอโทษนะฮะคือคือมั่นใจมากว่าว่าจะทายถูกใช่ไหมเลยไม่ได้เอาพลาสเตอร์จากเมืองไทยไป
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
โอเคโอเคโอเค
เออ
เวลาอ่าเดี๋ยวว่ากันเวลาเรียกอีกทีตอนนี้เดี๋ยวมีแฟนรายการกิตติมศักดิ์แฟนรายการคนแรกๆของเราเขาจะโฟนอินเข้ามาว่า
อืม ว่าอะไรอ่ะ
ว่าจะให้เราอ่ะทำนายชาร์ต เพลงของคลื่นไหนก่อน
อ๋อโอเค
เออคือการลำดับขั้นของการทำนายเนี่ยมันก็ มันก็มีผลเหมือนกันอะไรเงี้ยในแง่ของการพูด
โอเคครับ
มาหรือยังครับอยู่ในสายยังครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ชาวครับ
ครับ
สวัสดีพี่ปาล์มครับ
สวัสดีพี่ปาล์มด้วยสิครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อบึงครับ
ชื่อบึ๋งใช่ไหมครับน้อง
บึงเหรอ
บึ๋งน้อง
อืม
ครับ
อยู่ดูดูป๊อปที่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านครับสระบุรีครับ
สระบุรี
สระบุรี
อืม
อันนี้ทำเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้วครับ
ทำงานครับ
อ๋อติดตามรายการ popพยากรณ์ตั้งแต่เทปแรกเลยหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับที่ชอบรายการ
สโมรูมด้วยครับ
ก็บอกบอกเพื่อนๆให้มาดูเยอะๆนะครับ
ก็ อ่าเอาเข้าเรื่องเลยดีกว่า
ครับ
น้องอยากให้ พี่กับพี่ปาล์มเนี่ยทำนายชาร์ตของคลื่นไหนก่อนครับ
โอชาร์จแฟตครับพี่ปาล์มถนัดครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ชาร์ตแฟตเหรอครับแล้ว คลื่นถัดมาแล้วครับ ชาร์ตไหนครับ
ก็ ซีดแล้วก็ฮอตครับ
ซีดแล้วก็ฮอตเหรอครับ
อ๋อซีแล้วฮอตนะ
อ๋อซีด แล้วก็ฮอตนะครับ
ครับ
ครับผม อ่าไม่มีอะไรมาก สักวันพี่จะหาของรางวัลมาให้พวกโฟนอินพวกแฟนรายการพวก เอส เอ็มเอส
ของแบบซีดงซีดีเสื้อ small room อะไรไม่มีเหรอฮะ
คือจริงๆแล้วมันก็พอมีแต่ก็อยากจะให้นั่นแหละอืม
อื ม นะเดี๋ยวต้องให้นะต้องให้
นะ อ่าอ่าโอเคนะครับขอบคุณน้อง
ครับ
อะไรนะครับ
บึง
บึ๋ง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอ๊ะ ขอบต้องขอบคุณน้องจริงเป็นแฟนรายการคนแรก
เป็นคนแรกนะครับ
เป็นคนแรกของผม
แต่ว่าต้องบอกให้น้องไปชวนเพื่อนๆมาดูด้วย
อืม
ถ้าน้องมีเพื่อนนะ
น่าจะมีดิคนคนเรามีเพื่อนคนเรามีเพื่อน
มีนะ <laughs> เพราะผมมันไม่ค่อยมีเออ
อ๋อ เข้าเรื่องเลยดีกว่า
ครับ
น้องบอกให้แฟตก่อนใช่ไหมแฟตก่อนก็แฟตก่อน
โอเค
คือ แฟตเนี่ยครับ ผมอาทิตย์ที่แล้วผมเชียร์ Morning Moon อ่าแล้วผมก็คิดว่า Morning Moon กับ กับเพลงของ สแตมเนี่ย น่าจะมีคะแนนที่ใกล้เคียงกัน
อืม
น่าจะชนะกันแค่ปลายจมูก
อืม
เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้เนี่ยผมเลยเปลี่ยนข้าง ผมว่าน่าจะเป็นอารมณ์ว่าสมบัติผัดกันชม ซึ่งหมายความว่าเป็นไปได้สูงว่าสแตมจะขึ้นมาแทนที่หนึ่งแทน
อืม
Morning Moon
อืม
อันนี้เป็น อันนี้เป็นในทัศนะส่วนตัวของผม แล้วส่วนเรื่องเขาเรียกว่าโดยดีกรีของสแตมเนี่ยครับมันจะมีกราฟิกขึ้นเป็นระยะระยะว่าโดยสถิติโดยสิ่งที่ผ่านมาของสแตมเนี่ยเขา
ครับ
ค่อนข้างมีผลงานซิงเกิลที่ดีกับ กับคลื่นนี้
อืม
กับกับแฟตนะครับก็มีเคยมีเพลงขึ้นอันดับหนึ่งถึงสามสัปดาห์ใช่นะครับคือเพลงความคิดของ ของสแตมเขาใช่ใช่ครับ
ของความคิดเนี่ยนะฮะที่เป็นเพลงประกอบหนังด้วยแต่ก่อนอื่นเลยผมขอบอกว่าผมชอบ กราฟิกของรายการนี้มากเลยฮะ <laughs> ดูมันดูสวยงามจริงจังเออมันมันดูแบบพยากรณ์พยากรณ์น่ะพี่เชา
เว้ยเว้ย เฮ้ยเราต้องจริงจังอันนี้นี่ทำมาจากชาร์ตแบบว่าคือ
สวยนะ
รวมชาร์ตย้อนหลังไปประมาณสักสี่ห้าปีนะครับแล้วก็ใช่แล้วมีการคำนวณเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีกราฟด้วยเป็นกราฟเป็นกราฟขึ้นมา
อ๋อ มันมีกราฟด้วย
อ่าอ่าอ่ามีกราฟิกถัดไป
ตายแล้วคิดว่าอยู่ในโรงพยาบาลกราฟชีวิตอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
มันเป็นกราฟอ่านี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
โอ้ ย จริงจังมาก
คืออันนี้เป็นการวิเคราะห์ของของซิงเกิลที่ผ่านๆมาของสแตมในแต่ละเพลง
อือหื
คือ
อ
ถ้าเพลงอ่าจะเป็นกราฟตัวสีฟ้านะเป็นเพลงแอนิเมชัน
ครับ ฮะ
แล้วก็กราฟตัวสีแดงๆนี่มองไม่ค่อยชัดมีช่วงชีวิตมีคนที่รู้
ข้างชีวิตข้างชีวิต
ข้างชีวิตใช่ไหมคนที่รู้ว่าใครมีบ้านเล็กเอสมเหลืองเหลืองส้มๆเนี่ยอืม
อ่าคนที่คุณก็รู้ว่าใคร เออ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 
จะสังเกตว่าเพลงความคิดนี่ขึ้นปื๊ดเดียวเลย
อืม
ขึ้นปื๊ดเดียวเลยซึ่งลักษณะเนี่ยจะคล้ายๆกับเพลงเพลงที่เขาส่งล่าสุดแอนิเมชัน
แอนิเมชัน
อ่าเห็นเห็นรูปร่างกราฟิกใช่ไหมฮะแล้วแล้วรูปร่างของกราฟเนี่ยมันพุ่งขึ้นไป
ครับผม
แล้วคุณน่ะ
อืม ไม่ผมว่านะ
คุณเชียร์ใคร
คือคือจริงๆก็อยากจะเชียร์ทั้งสองแต่ว่าเมื่อดูจากชาร์ตของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย คือ Morning Moon มันยังอยู่อันดับหนึ่งไงแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดว่า
ครับผม
Morning Moon ของ Fucking Hero มันจะตกลงไปเนี่ยผมว่ามันเร็วไป
อืม อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
เอาไม่ ไม่สแตมเขาก็มาแรงนะดูดูกราฟเมื่อกี้เห็นกราฟอ่ะเห็นกราฟ
กราฟก็มาแรงครับแต่ว่าผมว่าพอพอเพลงไหนมันขึ้นอันดับหนึ่งแบบเอ๊ะนี่มันอยู่ชาร์ตอันดับหนึ่งกี่อาทิตย์แล้วอะอาจจะสองนะอ๋ออาทิตย์แรกใช่ไหมอาทิตย์แรกน้อยไปพี่ชาวน้อยไป
คุณ อาทิตย์แรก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  อ่ะจริงดิ
อันดับหนึ่งไม่ควรจะอยู่อาทิตย์เดียวครับอืมแล้วก็ตอนนี้คือเหมือนแบบ Fucking Hero คือหายไปสักพักไม่ค่อยมีใครแบบว่าเออเอ้ยไม่ใช่ไม่คือคือคือไม่ค่อยมีใครได้ยินเพลงของเขาล่าสุดน่าจะเป็นเพลง
อ่า
หลับหรือกล่อมเอ้ยเพลงเพลงหลับเลยนั่นน่ะ
ไม่ใช่ราตรีสวัสดิ์เหรอ
เมื่อนาน เออเออใช่ราตรีสวัสดิ์พูดผิดพูดผิดหลับนั่นตั้งแต่สมัยสิงห์เหนือเสือใต้ ก็ราตรีสวัสดิ์โอ้โหมีเสียงติ้วด้วย ขอกดเองได้ไหมเสียงเนี้ยเออก็ตั้งแต่ตั้งแต่เพลงราตรีสวัสดิ์ซึ่งก็ปีสองปีแล้วนะครับ
อ่า
แล้วก็เอออาจจะมีมีคนคิดถึงก็น่าจะแบบอยู่ในชาร์ตสักแบบ สามอาทิตย์เป็นอย่างน้อย
ผม
หมายถึงระดับหนึ่งนะ
ผมว่าเขาก็แวะไป featuring คนนั้นคนนี้บ้าง ไม่ได้หายไปซะทีเดียวนะ
มีกราฟไหม
<laughs> เด่นงานมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงคืออะไรอ่ะ
อันนั้นสีแดงนิทานหลอกเด็กมีซิงเกิลหนึ่งนะ
อ๋อ นิทานหลอกเด็กเนี่ยนะครับมันเป็นเพลงที่เขาทำประกอบหนังรู้สึกจะเป็นของพี่พจน์อานนท์นะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มีมัมลาโคนิก
อ่า เอาเหรอ พจน์อานนท์ สมอรูแนวเนี่ยนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องสมอลลูกูแนวกันไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแวะ
โอเคโอเค หนังเรื่องอะไรนะที่พี่พจน์อ่ะแล้วก็มีมัมลาโคนิกมามาร้องให้ก็อาจจะแบบเอ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้รับความนิยมอะไรมากมายขออีกทีได้ไหมครับขออีกทีได้ป่ะขอขอ
อืม อ่า กราฟเหรอ
เออขอกราฟอีกทีได้ไหม
คุณคุณชอบกราฟนี้เลยนะ
ผมชอบกราฟอ่ะ นี่ไง อย่างเออเรา
โอ้โหดูราตรีสวัสดิ์ดิขึ้นไปแล้วก็อยู่อย่างนาน
อยู่นานใช่ไหมครับ
แล้วตกยากด้วยเห็นป่ะดูดูลักษณะ
แล้วตกลงมาเห็นไหมคือ
อยู่อยู่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่
พี่ชาวดูดิช่วงว่างระหว่างระหว่างราตรีสวัสดิ์มันตกกับกับช่วงที่ Morning Moon มันมานี่มันเว้นช่องว่างไปเยอะนะ
อ๋อ
อาจจะแบบสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยนี่คนคิดถึงผมว่าพอมันขึ้นไปปุ๊บมันก็จะอยู่อีกสักประมาณสัก
เออ เออเพิ่งผมเพิ่งเห็นกราฟมันพุ่งปี๊ดเลยว่ะไอ้
สามอาทิตย์ ห้ามเปลี่ยนครับ
มอร์นิ่ง
ห้ามเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนได้ปะ
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนหมายถึงเปลี่ยนการพยากการทำนายของตัวเองได้ไหม
ได้ได้ได้
อ๋ออ้าวเปลี่ยนได้ด้วยแล้วมันจะสนุกยังไงเนี่ย
เอาแล้วอ๋อ
รายการนี้โถเอ้ยไม่ได้เอาเลยแล้วต้องเอาเลย
โดนหลอกโดนหลอก อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เอ้ยผมมาแทนวันเดียว <laughs> เออสรุปคือชาร์ตแฟตพี่ชาวทายสแตม
ผมสแตมครับ
โอเค
ถึงคือสมบัติผัดกันชมครับ
อืม
ถึงเวลาที่สแตมจะไปขึ้นไป ขึ้นไปแทน Morning Moon ผมเชื่อว่าคะแนนมันต่างกันไม่เยอะมาก
เหรอ
ครับผม
คือเดี๋ยวผมขอ ขอขอขอเคลียร์นิดนึงได้ไหมฮะ
ครับผม
ที่ผมทำนายวันนี้เนี่ยอาทิตย์หน้าพี่ฤทธิ์กลับมาพี่ฤทธิ์จะโดนทำโทษถ้าผมทำนายผิดใช่ปะ
ไม่แน่ใจว่าอาจจะ
ไม่ได้จะไปตามถ่ายคลิปผมเพื่อจะมาแบบ
เออเป็นไปได้ <laughs> เสนอเองนะเสนอเองนะ
ไม่ต้องหรอกพอเหอะ <laughs> อ่ะ
อ่ะต่อต่อต่อ
ต่อด้วยอะไร